เรือรอบดึกนะคะ อากาศเย็นๆค่ะ นึกอยากกินร้อนๆ 5 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ ต้มผัก สุกตามประมาณที่ต้องการก๋วยเตี๋ยวเรือคุณแม่ ยี่ห้อนี้นะคะ มาดามขายเองค่ะ ในซองจะมี 3 อย่างให้เลยนะคะ มีกระเทียมเจียว ซอส แล้วก็ผงน้ำซุปค่ะ แล้วก็ทิ้งเส้นผงน้ำซุปลงในหม้อเลยนะจ๊ะนำเส้นไปลวกเลยจ้า พร้อมน้ำซุปค่ะ หิวก็แกะมากินได้เลยค่ะ ต้องมีติดบ้านไว้ตลอดเวลาอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ พอเส้นนิ่ม เราก็ทิ้ง 2 อย่างนี้ลงไปเลยค่ะ ผงซุปแล้วก็ซอสค่ะ นี่เลยค่ะ ผงซุปค่ะ กลิ่นเครื่องเทศก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ ออกจากเตาได้ที่แล้วนะคะ ใส่น้ำซอสลงไปเลย วันนี้คุณแม่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือน่องไก่ค่ะ ก็ง่ายๆค่ะ ตามมีในตู้เย็นเลยขึ้นช่ายฝรั่งค่ะโรยไปเพื่อความหอม โรยไปเพื่อความหอม ไม่มีถั่วงอก ไม่มีใบโหระพาไม่เป็นไรค่ะ เรามิกเอาได้เลย สลัดค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คนเนาะ คนน้ำซอสมัน เนี่ยค่ะ คนให้เข้ากัน ก๋วยเตี๋ยวเรือ ง่ายๆค่ะ มีอะไรก็ใส่ๆไป เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตานี่ค่ะ ง่ายๆ 5 นาทีก็ฟินได้แล้ว ก็มีติดบ้านไว้นะคะ อร่อยมาก พร้อมทานค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือคุณแม่ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ อากาศมันเย็น ก็รู้สึกอยากกินร้อนๆนี่ค่ะ พร้อมค่ะ น่องไก่ เดี๋ยวพร้อมกินกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Madame Fondu นอนไม่หลับค่ะ อากาศหนาวใส่ชุดนอนนะ แต่อยากจะซดร้อนๆค่ะ ก็เลยก๋วยเตี๋ยวเรือน่องไก่ เท่าที่มีในบ้านนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ร้อนๆค่ะยั่วๆรอบดึกนะคะ ขอประทานโทษค่ะ
Ça, c'est amusant.
ร้อนๆเลยค่ะ
Vous trouvez que je suis différent quand je travaille
ร้อน
et quand je ne travaille pas?
ว่าไงลูก ฟินค่ะ ใส่ชุดนอนแล้วค่ะ แต่ไม่ นอนค่ะนอนไม่หลับค่ะ
Oui, mais vous voyez que l'homme que je m'efforce d'être au travail cet homme-là avant.
ค่ะ ใครเอ่ยอยู่ข้างหลังหมามีอ่ะ
Est-ce que tu peux me donner ton code de PNG pour parrainage, s'il te plaît?
Une fois, je suis d'accord avec vous. Vous croyez posséder Lucifer,
Ton code parrainage?
Vous êtes un bulldozer.
Ton code.
Vous détruisez tout ce que vous touchez.
Ouais.
เว้ยลูกเว้ย
Quand comprendrez-vous?
Merci. Et ça vous fait gagner de l'argent, ça vous fait gagner 100 euros, le parrainage.
ค่ะ
Il y a une maison sur ce domaine. D'accord. Eh bien, c'est lui.
ร้อนค่ะ ร้อนค่ะพี่น้อง มันร้อนอยู่ค่ะ
J'ai un poignet
Tu te feras gagner 100 euros.
Il a encore
On fait 50-50. Ça va?
อร่อยอ่ะ
Voilà, j'ouvre un compte chez eux, donc.
Un assassin, un trafiquant d'êtres humains, un destructeur de vies.
Ouais, tu me donnes ton code, comme ça je le mettrai dans les bras de
Payer Par moi, je veux dire.
Au moins ça.
Honnêtement, je ne sais pas si j'ai encore ce feu dans les veines.
คนบางคนค่ะ ญาติกับมาม่าค่ะ
Ah d'accord. Tes discours entêtants sur le libre arbitre quand tu étais dans la cité d'argent. Mon frère, c'est toi qui m'as appris que les humains.
Ma mère On peut dire qu'elle a rien fait pour mériter
โอ้ข้าวก็กินค่ะ ลูกก็กวน
Je cherchais quelque chose à offrir à ton bébé. Quelque chose que j'aurais voulu avoir quand j'étais enfant. Ça m'a pris un moment pour trouver l'idée. Je crois que c'est là. Écoute, je sais que je suis pas une maman ou une partenaire, ou quoi que ce soit. Mais
แซ่บค่ะ
tu seras toujours mon
โอ้ย สด ไม่สะใจค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ กินคนเดียวค่ะ บ้านนี้ฉันเองค่ะ อะไรลูก อร่อยค่ะ ดีค่ะ คุณแม่ลืมบอกค่ะ คลิปนี้ไม่สมบูรณ์แบบ พอเข้าครัวจะไปเก็บ ถึงว่าขาดอะไร ขาดกระเทียมเจียวค่ะ โอ้ย พอใส่เข้าไปอ่ะ หวานกลมกล่อมหอมกระเทียมเจียวเลยค่ะ ลืมไปได้ยังไงคะ บ๊ายบายอีกครั้งค่ะ